ในบางกรณี ที่อาจจะไม่ต้องขอความยินยอมจากเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคล เพราะเราอ้างฐานตามกฎหมายหรือการปฏิบัติตามสัญญาเป็นต้น นะครับแต่เราก็ต้องมี privacy notice ให้ครบถ้วนด้วยใช่หรือไม่ นะครับ ประเด็นคืออย่างนี้ เวลาที่เราทำ privacy notice นะครับ เราจะต้องมารวบรวมหรือมาวิเคราะห์ ในเรื่องต่างๆก่อนว่า มันมีงานอะไรต่างๆอยู่บ้าง นะครับแล้วงานต่างๆเหล่านี้ วัตถุประสงค์ที่เราต้องการคืออะไร ในวัตถุประสงค์ต่างๆเหล่านี้แล้วเราจะอ้างฐานการประมวลผลข้อมูลอย่างไรบ้าง นะครับ ดังนั้นเนี่ย ต่อให้ เราไม่ต้องไปขอความยินยอม นะครับในบางเรื่องนะ เราไม่ต้องไปขอความยินยอมเพราะเราอ้างฐานสัญญาเนี่ย มันก็จะต้องไประบุ นะครับมันก็ต้องไประบุในเรื่องฐาน ฐานความยินยอมอะไรต่างๆที่มันสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของงานทุกๆเรื่องไว้อยู่ใน privacy notice อยู่แล้ว นะครับนั้นก็แปลว่าก็จะต้องเขียน privacy notice ต่างๆให้ครบถ้วน ส่วนว่าจะครบถ้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่นะอันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับจะเรียกว่าพยายามเอาให้ครบถ้วนที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ก็แล้วกัน นะครับคราวนี้ถ้าถามว่า ถ้าในกรณีที่ระบุ privacy notice ไม่ครบถ้วนนะครับมันจะมีผลอย่างไร มันจะมีใครมาตรวจนะครับ คำถามคือมันจะมีใครมาตรวจ แต่สาระสำคัญมันคืออย่างนี้นะครับ คือ อย่า อย่าเขียน privacy notice ให้มันให้มันไม่ครบตามมาตรา ยี่สิบสาม มาตรา ยี่สิบสาม มันจะบอกให้เราเขียน privacy notice จะต้องประกอบด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อะไรก็ว่าไป แต่มันบอกให้เขียนอยู่ทั้งหมด หก เรื่องนะครับ เขียนให้มันครบ ส่วนฐานการประมวลผลข้อมูลวัตถุประสงค์ มันจะเขียนไม่ครบเนี่ย แล้วใครจะมาตรวจ ว่าครบหรือไม่ครบ วันนี้เราอาจจะยังนึกไม่ได้ว่าตกลงแล้วเนี่ยมันครบหรือไม่ครบ แต่เราพยายาม list งานออกมาแล้วแหละ แต่วันหน้าสมมติเราเขียนวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันหน้ามันเกิดงานใหม่ขึ้นมา มันมีวัตถุประสงค์ใหม่ขึ้นมาแต่เรายังไม่ได้เขียนอย่างเงี้ย นะครับ แล้วแล้วมันเขียนไม่ครบอ่ะมันมันเขียนยังไม่ครบตามกิจกรรมงานที่มันเกิดขึ้นเพราะมันมันเพิ่งมีงานใหม่ๆเกิดขึ้นมามีวัตถุประสงค์งานใหม่ๆเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ ดังนั้นเอาว่าตอนนี้ มันมีประเด็นแค่ว่า privacy notice เนี่ยจะต้องเขียนให้ครบถ้วน ตามกฎหมาย นะครับตามที่กฎหมายกำหนดขาดเรื่องใดเรื่องหนึ่งไปก็ไม่ได้ แต่เนื้อใน privacy notice ที่ไปอ้างฐานการปฏิบัติ ตามกฎหมายฐานใดต่างๆก็แล้วแต่หรือเพื่อใดๆก็แล้วแต่นะครับตามกฎหมายเนี่ย ครบหรือไม่ครบตามวัตถุประสงค์ของงานเนี่ยนะครับอันเนี้ย ยังไม่มีส่วนที่เขียนบทลงโทษเรื่องนี้ไว้โดยเฉพาะเลย นะครับ มันคงจะมีต่อไปในอนาคตแหละ นะครับแต่มันมันยากที่จะบอกเนาะในฐานะผู้ปฏิบัติก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดู แม้เราจะให้พนักงานเนี่ยไปนั่ง list มาว่าเออในงานของคุณเนี่ยพอคุณวิเคราะห์งานเสร็จเรียบร้อยมันมีวัตถุประสงค์ใดบ้าง แล้ววัตถุประสงค์ต่างๆเนี่ยจะต้องใช้ฐานประมวลผลข้อมูลอะไรบ้างเนี่ยนะครับ บางทีนะพนักงานยัง list งานต่างๆของตัวเองไม่ครบเลย นะครับเพราะว่ารู้ว่าจะต้องทำอะไรแต่พอให้นั่ง list ออกมาแล้วก็ไปนั่งตรวจไปนั่งสอบ verify ดูอะไรจริงๆเนี่ยปรากฏว่าไม่ครบ นะครับแล้วอ้างฐานประมวลผลข้อมูลมาบางทีก็ก็ก็ไม่ถูกต้อง นะครับโจทย์ที่น่าสนใจมันอยู่ตรงที่ว่า ฐานการประมวลผลข้อมูลเนี่ยมันจะต้องอ้างตามวัตถุประสงค์ นะครับมันก็มีวัตถุประสงค์กำกับนะครับในวัตถุประสงค์อันเนี้ย นะครับเช่นใช้เพื่อการสมัคร ใช้เพื่อการสมัครงานการสรรหาว่าจ้างบุคลากรเนี่ยนะครับ สมมุตินะจริงๆมันจะต้องมีการอ้างฐานสัญญาสำหรับ ในในกรณีอย่างนี้ มีการอ้างการความยินยอมในกรณีอย่างนี้มันก็จะมีการอ้างประโยชน์อันชอบธรรมในกรณีอย่างนี้ นะครับแต่แต่ ไอการอ้างเนี่ยมันมามันครบหรือไม่เนี่ยมันยากที่จะบอกไงว่าครบหรือไม่ นะครับ มันยากที่จะบอกว่าครบหรือไม่นะครับดังนั้นเอางี้ก็แล้วกันนะครับเอางี้ก็แล้วกัน เอางี้ก็แล้วกันว่า ขอให้อ้างมาให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ก่อน นะครับ ส่วนจะครบหรือไม่เนี่ยนะครับมันคงยังไม่มีใครมานั่งตรวจหรอกแต่เราก็อย่าชะล่าใจนะนะครับเวลาที่เราเวลาที่เรา เรียกว่า เราทำ เราทำการตรวจสอบงานของเราอะนะครับวิเคราะห์งานของเราก่อนที่เราจะไปทำ Data Flow เดี๋ยวจะได้อธิบายต่อไปเนี่ยนะครับ หน้าที่ของเราคือเราจะต้อง เราจะต้องไป list วัตถุประสงค์ออกมาให้ครบถ้วน ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่ที่มาตรา แปดสิบสอง บอกไว้ว่าถ้า ถ้าไม่ปฏิบัติตามมาตรา ยี่สิบสาม เขาจะบอกว่าถ้าคุณไม่แจ้ง หรือคุณแจ้งไม่ครบตามที่กฎหมายกำหนด แจ้งหกเรื่องอ่ะไม่ครบตามที่กฎหมายกำหนดเนี่ยคุณต้องรับโทษแต่มันจะหมายถึงเนื้อในว่าถ้าเรา list วัตถุประสงค์แล้วฐานการประมวลผลข้อมูลมาไม่ครบหรือไม่อันนี้รอ รอดูนะครับแต่พยายาม try your best นะครับทำให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ตอนนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ